ท่านประธานครับ ที่เห็นผมแต่งตัวมาในการอภิปรายในวันนี้ไม่ใช่จะมาประกวดชุดแฟนซี ไม่ได้มาแต่งเอาเท่ แต่ก่อนที่ผมจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องคนสมุทรสาคร ให้มาเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเขาในสภาแห่งนี้ ผมเคยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาก่อนวันนี้ผมได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกเขาแล้ว ไรเดอร์อาจจะไม่ใช่อาชีพใหม่ในหลายๆประเทศอย่างเมืองไทยเราเมื่อก่อน ท่านอาจรู้จักในชื่อของเด็กส่งของหรืออะไรก็ตาม แต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยแหละครับก็ทำให้อาชีพนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็มีอยู่หลายเจ้าครับที่เข้ามาทำธุรกิจแข่งขันกันอยู่ในตลาด มีจำนวนพนักงานมากถึง สี่แสน คน ทั้งที่ทำเป็นงานประจำและทำเป็นงานเสริม แต่จากหน้าข่าวที่ผมได้เห็นจากประสบการณ์ก็พบว่าพี่น้องไรเดอร์เหล่านี้ต่างก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ก็ต้องเรียนท่านประธานนะครับว่าการพูดถึงบริษัทแพลตฟอร์มในวันนี้ไม่ได้กล่าวหาบริษัทใดบริษัทหนึ่งคือปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกเจ้าทุกแพลตฟอร์มมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่ ตัวอย่างก็เช่นเรื่องของค่ารอบที่ไม่เป็นธรรมที่ฝั่งบริษัทแพลตฟอร์มสามารถลดค่ารอบได้ตามอำเภอใจโดยไม่สนข้อเรียกร้องของกลุ่มไรเดอร์ ซึ่งสวนทางกับการเรียกเก็บค่า จี พี หรือว่า Gross Profit ที่เก็บกับร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เคยลดลง รวมไปถึงค่ารอบที่แตกต่างกันของโซนกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งที่ค่าน้ำมันยังเท่ากันทั้งประเทศ ปัญหาระบบงานพ่วงที่บังคับให้ไรเดอร์ต้องควบรวมงานทีละหลายหลายงานในเวลาเดียวกันคือต้องทำงานมากขึ้นนะครับแต่ค่าจ้างลดลง รวมไปถึงปัญหาการจ้างงานที่ไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการลงโทษแบนงานโดยไม่เปิดเผยสาเหตุการที่ไรเดอร์ต้องแบกรับค่าต้นทุนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่ผมสวมใส่ในวันนี้ กล่องใส่อาหารค่าบำรุงค่าเสื่อมของยานพาหนะ ค่าเสื่อมโทรศัพท์หรือแม้แต่ค่าเสื่อมร่างกาย ท่านประธานครับถ้าเรารวมปัญหาทั้งหมดของพี่น้องไรเดอร์ที่ผมได้อภิปรายมาเป็นเรื่องเดียว ผมก็ขอสรุปว่ามันคือปัญหาของการพยายามตีความว่าไรเดอร์ไม่ใช่ลูกจ้าง แต่เป็นตัวแทนหรือ partner ของบริษัท ซึ่งถ้าบอกว่าเป็น partner กันก็ต้องได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับแต่นี่เหมือนได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว ในเมื่อไรเดอร์ไม่ใช่ลูกจ้าง ดังนั้น บริษัทจึงไม่จำเป็นต้องปฏิบัติกับไรเดอร์ให้ถูกต้องตามกฎหมายแรงงาน ไรเดอร์ไม่ได้รับความคุ้มครองใดๆตามกฎหมายแรงงาน สิทธิและสวัสดิการ ก็มีได้เพียงเท่าก็มีได้เพียงเท่าที่บริษัทจะเมตตาเจียดมาให้เท่านั้น อย่างที่ผมได้เล่าไปครับท่านประธานว่าผมก็เคยเป็นหนึ่งในไรเดอร์เคยประกอบอาชีพนี้มาก่อนที่จะมาเป็นสส ตอนผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็เคยประสบอุบัติเหตุรถล้มขณะที่วิ่งไปส่งอาหารนี่แหละครับ จนกระดูกข้อมือซ้ายผมหัก ต้องใส่เฝือกอยู่เป็นเดือนๆแต่ผมไม่เคยได้รับการดูแล ไม่เคยได้รับแม้แต่การเหลียวแลจากบริษัทต้นสังกัดเลย พอพาพอพยายามที่จะเรียกร้องก็ถูกตอบกลับมาว่า ผมยังทำงานไม่ถึงตามจำนวนที่บริษัทกำหนดจะได้รับสวัสดิการอุบัติประกันอุบัติเหตุ ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับเขาขำนะครับเขาบอกว่าอาจจะต้องตายก่อนนะครับบริษัทถึงจะส่งพวงหรีดกับค่าทำศพมาให้ ทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่การร้องขอความเห็นใจครับท่านประธานแต่มันคือการแก้กฎหมาย ถ้าท่านบอกว่าไรเดอร์กับแพลตฟอร์มไม่ใช่ลูกจ้างนายจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงาน เราก็ต้องเข้าไปแก้ตรงนั้นให้ครอบคลุมกำหนดไปเลยครับว่านิยามของผู้จ้างงานที่มีต่อคนทำงานเป็นอย่างไร สัญญาจ้างที่เป็นธรรมคืออะไร ต้องมีสิทธิ์ในการรวมตัวเป็นสหภาพมีสิทธิและสวัสดิการที่เหมาะสมกับความเสี่ยงในการทำงาน รวมไปถึงประกันสังคมแบบถ้วนหน้าที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องไรเดอร์ ดียิ่งขึ้น ผมอยากเห็นรัฐบาลชุดนี้นำปัญหาของพี่น้องไรเดอร์ไปแก้ไขให้เหมือนกับที่ท่านได้โฆษณาเอาไว้เสียมากมาย ทั้งการรับหนังสือร้องเรียนจากต่างๆจากกลุ่มพี่น้องไรเดอร์หลากหลายแพลตฟอร์มรวมไปถึงแถลงการในวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา ผมต้องขอบอกว่าผมผิดหวัง กับสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงออกมาในเมื่อวานเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนกับว่าท่านจะได้ลืมสิ่งที่ท่านเคยให้ความหวังไว้กับพี่น้องไรเดอร์ไว้หมดสิ้นแล้ว หรือถ้าท่านไม่ทราบว่า ท่านจะต้องทำอย่างไรก็ขอให้เอาร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ไปพิจารณาครับเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานและสวัสดิการสังคม แล้วก็ช่วยกันผ่านกฎหมายเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน